ไม่มีใครเตะอ่ะ ตรงนี้มันให้ใส่
ก็เล่นบ้างดิ
กูแล้วทำไมมันต้องใส่ตรงไหนบ้าง ต้องผูกผูกรูนี้
รูนี้ก่อนแล้วก็
รูนี้ไม่ต้อง
อ่าผูกรูไหนบ้างอ้าวดูสิ
รูนี้ก่อนต้องไปเอาของบารมีมา
ต้องเติมหางไหม ต้องต่อหางอีกลูกต่อหางต่อหางให้ยาวเลย ให้ยาว ต่อหางให้ยาว
ยังไม่ได้เปิด
เป็นไงลูกได้ได้ได้ข้อคิดอะไรจากจากเกมนี้ครับลูก
ก็ได้ รู้ไอ้
รู้อะไรลูก ยืนดีๆลูกได้ได้อะไรบ้าง ลองคิดสิ เวลาปล่อยต้องเป็นยังไง
ต้านลม
ต้านลมต้องวิ่งต้านลมใช่ไหม อ่าวิ่งต้านลมแล้วเป็นไงหาง
หางหลุด
หางหลุดหางหลุดเมื่อกี้มันขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
นั่นแสดงว่าหางสั้นหรือหางยาวเมื่อกี้
หางสั้นหางไม่หนักด้วย
หางไม่หนักแสดงว่ามีผลไหมต่อการขึ้นของว่าวครับ
มีครับ
มีครับอ่าลองไปแก้ไขนะลูกนะ โอเคครับ ลูกกิจกรรมนี้ได้ข้อคิดอะไรครับ ได้ข้อคิดอะไร ลม พูดดังๆลมเป็นไง
ลม
ลมทำให้อะไร
ทำ
ทำให้ว่าวขึ้น
ว่าว
ว่าวขึ้นว่าวเกิดการเคลื่อนที่ เป็นไงแล้วเรื่องอะไรอีกรู้อะไรอีกพระกพลรู้อะไรอีกลูก
ถ้าไม่มีลมว่าวก็ไม่มีการขึ้นได้ครับ
อ๋อแสดงว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร
เรื่องลม
ลมลมคือ
สิ่งที่มองไม่เห็นครับ
เอออ้าวโอเคแต่ทำให้วัตถุเป็นไง
ลอยขึ้นได้
ลอยขึ้นได้แล้วแล้วหนูวิ่งหนูต้องวิ่งยังไงอะลูก
วิ่งต้านลมครับ
วิ่งต้านลมสวนทางลมใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าตามลมขึ้นไหมลูก
ไม่
ไม่ขึ้นแล้วหางของหนูอ่ะหางว่าวของหนูมันหนัก หนักไหมหรือพอดี พอดี เอออ่ามีอะไรบอกครูอีกไหมเรื่องนี้ได้อะไรอีก ได้เรื่องอะไรอีกลองคิดสิ คิดออกไหม คิดออกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปทดลองอีกรอบแล้วก็ ลองมาเล่าให้ครูฟังมันได้อะไรบ้างเรื่องนี้ ครับเด็กๆหลังจากไปวิ่งแล้วหนูได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับกิจกรรม
ได้รู้ของทิศทางลมครับ
เป็นไงอีก ทิศทางลมคืออะไร
ทางลมคือลมจะไปทางไหน
เออทิศทางลมคือลมจะไปทางไหนอ่ะเป็นไงอีกเป็นไงอีกถูกครับได้ได้หมดได้หมด มีอะไรอีกลูก หนูการวิ่งของหนูต้องวิ่งแบบไหน
วิ่งตามลม
วิ่งใต้ลมครับ
วิ่งตาม
วิ่งต้านลม แล้วปีกปีกของว่าวที่ทำมาเนี่ย มันเป็นยังไงมีส่วนทำให้
ไม่ครับตรงหาง
มันมันทำอะไรกับลมลูก
มันตั้ง
ทำให้ดิ่ง
ทำให้ดิ่ง
ทำให้ลอย
ลอยอะไรอีก
ลอยได้ ลอย
ทำให้
เออ
ตรง
ทำให้ตรงอ่ะอะไรอีก
ทำให้
คิดคิดคิดมีอะไรอีก
ทำให้มันลอยได้ไวครับ
ไม่ทำให้ร่วงไม่ทำให้ร่วงด้วย
เออหางมันมีความสำคัญไหมกับตัว
สำคัญครับมี
มีครับ
มีครับ มียังไงลูก
มีตรงที่
ทำให้ว่าว
หากมันไม่มีหางมันจะไม่ลอยครับ
ไม่มีหางไม่ลอย
ทำให้ขึ้นสูง
เออถ้าหางมันยาวเกินไปหรือสั้นเกินไปเนี่ยมีผลไหม
มี
มีครับ
มีไหม
มีครับ
มี
มี โอเคแล้วมีอะไรอีกมีอะไรจะบอกครูอีกไหม มีอะไรอีกไหมหรือจะพร้อมจะวิ่งแล้ว พร้อมจะเล่นอีกรอบนึงอ่ะไปไปเล่นอีกรอบนึงไป ไปถอยหลังไปเลย ถอยหลังไปอีก สังเกตสังเกตเสาธงลมทิศทางลม ที่หนูบอกว่าวิ่งต้านลมอ่ะอ่าสังเกต เอออ่ะไป
มันมองไม่ชัด มันมองไม่ชัด
ถือไอ้เขียวๆไว้ให้ครูหน่อย
อ่ะแข่งไปแล้ว
กลัวมันหลุดถือไว้ ถือไว้นะลูกถือไว้ ไปอย่าให้เชือกมันขาดนะเว้ย เออเอากะไว้ลูกกะไว้
ซื้อมากี่บาทเด้อ
ทุกคนสังเกตสังเกตนะครับ เห็นไหม ทิศทางลมทิศทางลมนะครับ มันจะต้องเป็นไงต้านลมนะ ต้านลมเห็นไหมครับ สังเกต อ่าโอเคเลย ค่อยๆดึงค่อยๆดึง แบบนี้เขาเรียกว่ามันติดลมบนแล้วลูก ติดลมบนอ่ะถอยไปได้ถอยไปค่อยๆถอยไปได้ นักเรียนต้องอยู่ในทิศตรงข้ามกับลม ต้องอยู่ในทิศตรงข้ามกับลมลูก อ่ะค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป ของใครยังไม่มีทีเนี้ย ของใคร ของใครยังไม่ขึ้นอีก อ่าสูงกว่านกอีกว่างั้น
ครูชอบ
อ่าถอยไปอีกเลยน้องเอมลูกถอยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะวิ่งสวนทางไปนู่นเลย
ว่าวใครอ่ะ ครูครับ
โอ้
สูงมาก
เอออยู่ตรงนั้นแหละน้องเอมพอแล้วลูก เห็นไหมครับสวยงามไหมครับ ไม่ลงเลย เอาไว้อย่างนั้นแหละครับ มันจะตกหนูก็วิ่งไงวิ่งไปด้านนู้น วิ่ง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  เออเพราะเพราะเพราะมันลมไม่มาไง เอาพอแล้วเอ็ม อ่าทุกคนมานั่งตรงนี้ มานั่งตรงร่มเร็ว ยกเว้นคนที่ ดึง อ้าวทุกคนดูตบมือตบมือให้เพื่อนหน่อย
ขีปนาวุธไปแล้ว
อ่ายิงขีปนาวุธไปแล้ว ปล่อยเชือกลูก
ไปแล้วไปนู่นไปนู่นแล้ว
ได้ไหม
ขีปนาวุธไปแล้ว
อ่าอ่าให้ให้มันตึงให้มันตึง
กูอยากเล่นด้วย
ถ้าถ้ามันหย่อนก็คือต้องวิ่งอย่างเงี้ยค่อยๆลูกค่อยๆอ่าช่วยกันช่วยกัน
ครู ครูมันจะลดลง
อยู่ห้องวิทย์หางอ่ะ หางอยู่ห้องวิทย์ อ้าวเพื่อนๆดูครับมาดูเร็วมาดูเร็ว เห็นไหมอ่าค่อยๆค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันต้องแก้ปัญหายังไง วันนี้เป็นไงลูก
สนุกมาก
ได้กิจกรรมเรื่องนี้สอนอะไรเราลูกสอนเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องทิศทางลมแล้วก็ แรงของลม
อืมเอ็มเอ็มเอ็มเวลาหนูวิ่งหนูต้องวิ่งด้านไหนของลมลูก
ต้าน
ต้านลมอืม แล้วตอนนี้มันติดลมบนหรือยังลูก ติดยังติดแล้วไหนดูสิ โอ้สูงเลย สูงเลย ทีนี้เอาเชือกผูกไว้เลย
ครูถ้าของครูผมจนถึงก้อนเมฆหนูชอบเลยอะ
ครับผมเออถึงก้อนเมฆ เดี๋ยวบารมีไปเติมอะไรลูกของหนูอ่ะ เติมหางอ่า ครับกิจกรรมวันนี้ก็ ทำให้นักเรียนได้รู้ถึงเรื่องแรงนะครับ